ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยมีเรื่องฉาวเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าเนี่ย มีสามเณรถูกเจ้าอาวาสทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยจนน่วมไปหมดทั้งตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเณรรูปนี้รูปเดียวมีหลายรูปที่โดนกระทำบางรายเนี่ยหูฉีกด้วยก็มีนะครับ นี่ มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก โดยคุณเจษฎากรชุบคำโพสต์ภาพประกอบด้วยบอกว่าเนี่ยสามเณรถูกเจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินทำร้ายจนเจ็บหนักเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยนะเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยมีสิทธิ์อบรมสามเณรได้ตามหน้าที่ มีสิทธิ์ลงโทษเณรได้ตามความเหมาะสมแต่นี่คือการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเกินไปไหมบวชเรียนมานานแต่ยังขาดสติมีหลายครั้งแล้วที่ได้ยินแต่ไม่นึกว่าจะเจอกับตัวหลานผมโดนผมไม่เอาไว้นะครับก็ก็ สามเณรเนี่ยเป็นหลานของผู้โพสต์นี่นะฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามเรื่องนี้นะครับกับทางสามเณรกิติศักดิ์อายุสิบสามปีนะครับ ตอนนี้ก็ไปอาศัยอยู่ที่บ้านที่ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับนอนเจ็บอยู่ในมุ้งภายในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่าเนี่ยสภาพเนี่ยใบหน้านะทั้งซ้ายทั้งขวานะได้รับบาดเจ็บตาเนี่ยเขียวทั้งสองข้างที่คอก็มีบาดแผลนะครับสามเณรกิติศักดิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงเย็นวันที่สิบหกมกราคมที่บริเวณข้างโบสถ์ของวัดหนองหินเนี่ยอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยขณะที่กำลังทำงานวัดอยู่จู่ๆ ก็มีพระอาจารย์สุพันธ์แก้วมงคลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยวิ่งมาทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบหลายครั้งนะครับ ตอนนั้นก็ร้องขอให้อีกฝ่ายเนี่ยหยุดกระทำแต่ก็ไม่ยอมหยุดพอถูกกระทำจนหนำใจแล้วอีกฝ่ายก็เดินกลับไปส่วนตัวเองเนี่ยเรียกว่าเจ็บระบมไปทั้งตัวส่วนสาเหตุเนี่ยไม่ทราบเป็นเพราะอะไร นอกจากตัวเองก็ยังมีสามเณรคนอื่นเนี่ยถูกทำร้ายจนเจ็บหูฉีกมาแล้วหนักกว่าตัวเองด้วยซ้ำก็มีเดี๋ยวลองฟังคนเจ็บหน่อยครับ
ร้องว่ายังไงครับ
ร้องหลายครั้งเลยครับ พอแล้วครับอาจารย์พอแล้วครับอาจารย์แล้วเขาก็ยังไม่พอครับ แล้วเขาก็ใส่ต่อเลยครับ
สาเหตุเพราะอะไรครับเนี่ย
ผม คิดว่าน่าจะไม่พอใจผมนะครับทำงานไม่พอใจผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ๋อไม่ไม่ทราบสาเหตุเลย
พอผมไม่ ครับปกติผมก็ทำดีมาตลอดนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสไม่พอใจที่สามเณรทำงานได้ไม่ดีพอขณะที่คุณอานะครับนายเจษฎากรคนที่โพสต์เรื่องนี้ลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าหลานเนี่ยคือมีบ้านเกิดอยู่ที่มุกดาหาร แต่ว่ามาอยู่กับเขาเนี่ยตั้งแต่เด็กมาเรียนหนังสือที่นี่ต่อมาได้เข้าบทเรียนที่วัดศรีหนองหิน ตั้งแต่ชั้นม หนึ่งนะครับมาได้ปีกว่าละจนกระทั่งล่าสุดพอรู้ว่าหลานเนี่ยถูกเจ้าอาวาสทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองหินแล้วก็ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภ.หนองหินเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสให้ถึงที่สุดนะครับส่วนสภาพสามเณรตอนนี้เนี่ย ได้รับบาดเจ็บเนี่ยกินข้าวก็ยังไม่ค่อยได้เลยนะครับ ต่อมาทางคุณอาของสามเณรพร้อมกับญาติคนอื่นๆเดินทางไปพบตำรวจสภ.หนองหินเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ยังยืนยันบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นี่นะครับ ทีนี้มันมีบุคคลคนหนึ่งชื่อว่านายเจษฎา นายกฤษดาสิริคุปอายุ ยี่สิบ ปี เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในคนที่เคยถูกเจ้าอาวาสทำร้ายเนี่ยเดินทางมาเป็นพยานให้ด้วยนะครับบอกว่าเมื่อปี ห้าเก้า ขณะที่ตัวเองบวชเป็นเณรอยู่ วันนั้นเนี่ยบังเอิญเนี่ยถือกิ่งไม้ไปโดนเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสไม่พอใจ ได้หยิบกิ่งไม้เนี่ยฟาดใส่ท้ายทอยแล้วก็ด่าทอ นอกจากนี้ยังมีสามเณรรุ่นพี่หลายคนที่โดนเหมือนกันมีอยู่คนหนึ่งที่โดนตีถึงกับหูฉีก จนสุดท้ายพ่อแม่ต้องย้ายให้ไปเรียนที่โรงเรียนในตัวเมืองเลยนะครับคนนี้ก็เคยถูกทำร้ายเหมือนกันเขาเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
เห็นบอก
กระทำก็โดนตีท้ายทอยครับไม้ กิ่งไม้ โดนตีท้ายทอยตรงหัวนะครับตรงท้ายทอยหนึ่งครั้งครับ นอกนั้นก็โดนด่าไม้ไปโดนเพื่อนครับแต่ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนผมก็ไม่ได้ดูยื่นไปทีนี้ หน้าผมก็หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งจะรับไม้ที่กำลังยื่นมาให้นะครับ แล้วโดนแล้วทีนี้มันก็เลยจับ ตีตรงนี้แล้วครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับทางตำรวจก็อยู่ระหว่างนะครับที่จะสอบปากคำผู้เสียหายต่อหน้าสหวิชาชีพ ส่วน อาการของสามเณรเนี่ยนะครับจะถึงขั้นสาหัสหรือไม่ ก็เดี๋ยวรอผลเขาเรียกว่าผลพิสูจน์ผลตรวจสอบทางการแพทย์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการออกหมายเรียกเจ้าอาวาสเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหากันต่อไป ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดศรีหนองหิน โดยตอนที่ไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ลงพื้นที่ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าคณะอำเภอหนองหินทางผอ.สำนักพุทธศาสนาจังหวัดเลยตำรวจชุดสืบสวนสภ.หนองหินนะครับก็ไปสอบถาม กับเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็คือ พระสุพรรณแก้วมงคลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโดนซักนานเป็นชั่วโมงเลยนะครับ พระสุพรรณแก้วมงคลบอกว่าสามเณรรูปดังกล่าวมาบวชเรียนแล้วหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาก็เป็นเณรที่ดีมาโดยตลอดแต่ระยะหลังเปลี่ยนไปไม่เคารพเหมือนแต่ก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ จนกระทั่งต้องคาดคั้นสอบถามอาตมาเนี่ยจับมือเณรแล้วถามว่าอาจารย์ทำอะไรให้เณรโกรธ และด้วยความโมโหจึงพลั้งมือตบจนกระทั่งเณร เนี่ยเสียหลักเขาเรียกว่าล้มลงไปชนหิน เออเรียกว่าพลั้งมือตบแล้วเณรไปกระแทกหินนะครับส่วนที่บอกว่ามีการเตะต่อยกระทืบยืนยันว่าไม่จริง ยอมรับว่าตอนนี้ก็เสียใจต่อเรื่องที่เกิดขึ้น อ่ะเดี๋ยวลองฟังเจ้าอาวาสที่ก่อเหตุทำร้ายเณรหน่อยคุณผู้ชมฮะ
โดยตลอดเราก็สงสัยก็ไปจับมือคั้นทีนี้ด้วยวัดเราเนี่ยสามเณรเขามาเปลี่ยนแปลงเขาไม่มีความเคารพเชื่อฟังอาจจะคุยด้วยก็ไม่คุยจะเดินไปหาก็เดินหนีจะไปนั่งด้วยก็ลุกหนีไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็เลย คาดคั้นถามก็ไปจับมือคั้นทีนี้ด้วยความที่ โมโหก็เลยเนี่ยเอามือเนี่ยไปไปตบเณรอ่าแล้วเผอิญว่ามือข้างหนึ่งเราจับมือของเขาไว้เขาเขาก็หลบเขาก็ดึงทีนี้ก็หกล้มอาตมาก็ล้มไปตามทีนี้คือเณรเขาล้มไปชนในตบเขาด้วยฝ่ามือมันไม่น่าจะมีแผลอะไรนะ
แต่เห็นเห็นทางสามเณร
ไอเรื่องการกระทืบการอะไรเรื่องต่อยอาตมาไม่ต่อยอาตมาตบพลั้งมืออาตมาเนี่ยอาตมาตีด้วยมืออาตมาเป็นพระอาตมาไม่ได้กระทืบหรอก
ใช่ไหมครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือคำชี้แจงจากพระสุพรรณแก้วมงคล เจ้าวาดวัดศรีหนองหินนะครับซึ่งวันนี้ทางผอ.สำนักพุทธจังหวัดเลยนะครับนายประสงค์ทองประได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเจ้าอาวาสได้รับสารภาพว่ากระทำลงไปจริงแต่เป็นการพลั้งมือไม่ได้เจตนาทำร้ายสามเณร เณรเนี่ยล้มใกล้ๆโบสถ์มีการสอบถามแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปข้อเท็จจริงแต่ถามว่ามีโทษไหมมีแน่แต่จะระดับไหนหรือทำทันบนหรือว่ากล่าวตักเตือนเนี่ย ก็ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องมีการเขาเรียกจับสึกนะฮะ ขณะที่พระครูอุดมธรรมเจ้าคณะอำเภอหนองหินบอกว่าเจ้าอาวาสรับสารภาพว่าพลั้งมือมีโทษเล็กน้อยเท่านั้น นี่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมาสอบสวนหลังจากที่คดีที่โรงพักเสร็จเรียบร้อยแล้วเออ ในงานนี้หลายคนบอกว่าเนี่ยยังไงก็อย่าปกป้องกันนะไม่ใช่ว่าเนี่ย เอ่อเห็นอีกฝ่ายเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสพูดอะไรจะเชื่อหมดนะฮะ นี่ มันจะต้องมีการเขาเรียกว่า ไอ้ ดูจากบาดแผลเนี่ยเป็นหลักนะฮะ ว่ามันเป็นไปได้เหรอล้มลงไปเนี่ยจะเป็นบาดแผลเนี่ยขนาดนี้ แล้วก็รวมไปถึงนะฮะรวมไปถึงสามเณรรูปอื่นๆที่เคยถูกกระทำเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูล สอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันแบบนี้เนี่ย เออนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฟังความให้รอบข้างด้วยนะครับ